สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่องค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ครับผมวันนี้ครับมีที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผมที่แปลงนี้นะครับติดถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่หกศูนย์นะครับอยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับค่ายไร่ละนะครับห้าแสนห้านะครับราคาต่อรองไม่ได้นะครับห้าแสนห้า ห้าไร่ห้าสิบสี่ตารางวาติดถนนใหญ่เส้นสามสี่หกศูนย์เส้นนี้นะครับ นะครับ คือถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นทางลัดที่จะไปอู่ทองนะครับไปอู่ทองไปบ้านไร่ไปสระกระโจมไปเอ่อเขื่อนกระเสี้ยวได้เลยนะครับผมที่แปลงนี้ติดถนนใหญ่เส้นนี้นะครับผม คือถ้าตรงไปทางนู้นนะครับจะเข้าตัวอำเภอเมืองนะครับผม คือที่แปลงนี้นะครับติดถนนสองด้านนะครับผมหน้ากว้างเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตรนะครับผมอีกด้านหนึ่งติดถนนลาดยางสี่สิบเอ็ดเมตรนะครับแล้วอีกด้านหนึ่งติด ถนนติดไอ้นี่ครับติดหนายค้างหนึ่งหกสิบห้าเมตรนะครับผมคือรอบนี้เรามา hard sell ครับมา hard sell ครับค่ายไร่ละห้าแสนห้านะครับราคาต่อรองไม่ได้นะครับผมตอนแรกค่ายหกแสนห้าตอนนี้ดั้มราคาลงมาเลยห้าแสนห้า โฉนดคุดแดงน้องที่จอนะครับผมค่าโอนคนละครึ่งนะครับค่าโอนคนละครึ่งนะครับถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้ครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับผม เราข้อคนจริงที่จะมาดูที่ดินนะครับไม่ใช่แบบคนที่จะแบบว่าเออมาทักสอบถามก็ทักมาได้ครับแต่ไม่ใช่ว่าเออ โทรสอบถามนู่นนั้นแล้วก็มาต่อราคากันอันนี้คือราคาเน็ตเน็ตของเจ้าของที่ลดลงมาแล้วนะครับผมเข้าให้มาเซลล์ค่ายกันเลยนะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะครับผม ที่แปลงนี้ติดถนนสองด้านนะครับถนนด้านหน้าติดถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ นะครับผมข้างๆก็ติดถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านนะครับผม ห้าไร่ห้าสิบสี่ตารางวานะไอ้ตรงนั้นจะถนนลาดยางที่จะเข้าไปหมู่บ้านนะครับ และอีกด้านหนึ่งเนี่ย ทางนี้นะครับ จะไปอู่ทองนะครับไปอู่ทองไปบ้านไร่ไปเอ่อเขื่อนกระเสียวได้หมดเลยนะครับผม รถสั้นจอดวิ่งผ่านตลอดนะครับผม ที่แปลงนี้พิเศษหน้ากว้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านในกันว่า ด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เรามาอยู่ด้านในนะครับผมอันนี้คือพื้นที่นานะครับของเรา พื้นที่เนี่ยต่ำกว่าถนนเนี่ยสองเมตรนะครับถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้สองเมตรท่วมหัวผมเลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบพื้นที่ติดถนนใหญ่แล้วสามารถซื้อไว้เก็งราคาได้อันนี้คือหมุดครับ หมุดของเราอยู่ด้านหน้ามีชัดเจนนะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม คือที่แปลงนี้นะครับผม ห้างซ่อผอสระแก้วอนามัยนะครับ สองจุดแปด กิโลเมตรห้างวัดพุทธมงคลนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับผมห้างปั๊มปตทเซเว่นโรงเรียนบรรทัดเสด็จนะครับ สี่จุดห้า กิโลเมตร ห้างถนนเส้นสามสามสาม แปด กิโลเมตรนะครับ ห้างตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับ สิบห้า กิโลเมตรแล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ก็เดินทางมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่แปลงนี้เลยครับผมอันนี้รถสั้นจรนะครับ อันนี้คือพื้นที่นาครับคือมีคนเช่านาอยู่นะครับผมนาก็กำลัง เป็นต้นอ่อนๆเริ่มออกเริ่มออกเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ย คือเป็นร่องสาธารณะครับเป็นร่องที่เข้าสามารถวิดน้ำเข้ามาได้นะครับผม ด้านบนเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าแรงสูงนะครับไฟฟ้าแรงสูงผ่านหน้าที่นะครับผม ไฟฟ้าแรงสูงผ่านหน้าที่นี่เรากำลังเดินไปตรงกลางๆที่แล้วครับที่แปลงนี้ความพิเศษของมันก็คือติดถนนใหญ่หน้ากว้างหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตร ด้านข้างติดถนนลาดยางสี่สิบเอ็ดเมตรและอีกด้านหนึ่งติดนาหกสิบห้าเมตรนะครับผม อันนี้เราอยู่ตรงกลางที่แหละเราแปลนให้ดู วันนี้จะพาไปดูทุกๆมุมนะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ย เรามาเปิดค่าย หกแสนห้าหมื่น รอบนี้พิเศษ ค่าย ห้าแสนห้าหมื่น ต่อไร่ ราคาต่อรองมาแล้วนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น ต่อไร่โฉนดคุดแดงนอกที่จอ ห้าไร่ห้าสิบสี่ตารางวานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป เหตุการณ์ต่อไปนะครับผมอันนี้คือลูกค้าให้ผมมารีวิวนะครับผมถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับว่ารีวิวคิดค่าบริการอะไรยังไงนะครับผมแต่ช่วงนี้มีที่เซลล์เยอะครับที่เซลล์หมายความว่าเป็นที่ที่ลูกค้านี่คือแบบว่า ลดลงลงราคามาสุดๆแล้ว ไม่ต่อรองไปมากกว่านี้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับคือ hard sale กันไปเลย ลดกันไปเลยก็นำ summer sale กันไปเลยนะครับผม ห้าไร่ห้าสิบสี่ตารางวา ค่ายไร่ละห้าแสนห้าหมื่นโฉนดคุดแดงน้องที่จอเข้าโอนคนละครึ่งงดต่อรองนะครับผม ถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่อันนี้เรามาอยู่ตรงหน้าที่อีกรอบนะครับผม อ่า นี่แปลนให้ดู ด้านล่างห้องนา เราพยายามจะนำเสนอทุกมุมนะครับทุกมุมห้องที่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินเลียบถนนไปด้านนู้นนิดนึงว่าด้านนู้นเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไป เดินกันไปนะครับอ่าเรากำลังเดินไปตรง อีกด้านหนึ่งของที่นานะครับผม อีกด้านหนึ่งของที่นานะครับผมที่แปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมทิศดีด้วยนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศดีมากนะครับผม ด้านนู้นก็เข้าตัวเมืองนะครับผม อีกด้านหนึ่งไปตัวอู่ทองไปเอ่อบ้านโค้งไป บ้านไร่ได้หมดเลยนะครับเส้นนี้รถตู้วิ่งผ่านนะครับรถตู้วิ่งผ่าน รถตู้ก็จะเป็น เอ่อที่จะไปเลาขวัญนะครับเส้นนี้นะครับผ่านนะครับผม ไปยันกรุงเทพนะครับผมเส้นนี้ผ่านนะครับ ก็แปลงนี้เหมาะเอาไว้ซื้อเก็งกำไรนะครับผมถ้าผมแนะนำซื้อไว้เก็งกำไรราคานี้ถือว่าถูกนะครับ ไร่ละห้าแสนห้านี่ถือว่าถูกมากติดถนนใหญ่แบบเนี้ย หายากนะครับหายากจริงเพราะว่าราคา hard sell ลงมานะครับผม นี่อันนี้คือที่ด้านข้างครับเขาก็มีร่องของเขา อ่าอันนี้เรากำลังเดินมาที่ด้านข้างนะครับ มีน้ำสะดวกสบายช่วงนี้เป็นช่วงเข้าฝนครับช่วงเข้าฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราด้านหน้าก็จะมีร่องนะครับผม มีร่อง ที่แบบนี้ก็สามารถเอ่อรวมกันไปซื้อได้เลยนะครับไม่ถึงว่า รวมเงินกันอะมาซื้อกันได้แล้วก็แบ่ง กันสัดส่วนมาแต่ละคนก็ได้หมดเลยนะครับ ทางเข้าก็ถ้าแนะนำให้เข้าทางฝั่งด้านข้างฝั่งนู้นที่เป็นถนนลาดยางนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปตรงที่นากันเลยนะครับผม อันนี้เรามาตรงที่นานะครับอ่าอันนี้ก็มีหมุด นะครับผมมีหมุด อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่ง นะครับผม อีกมุมหนึ่งนะครับเราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆ อันนี้คือด้านล่างห้องนาเลยนะครับผมด้านล่างห้องนานะครับผมเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามครับผมที่แปลงนี้ติดถนน สองด้านนะครับถนนด้านหน้าติดสามสี่หกศูนย์ถนนด้านข้างติดถนนลาดยาง ห้าไร่ห้าสิบสี่ตารางวาอยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่ายไร่ละห้าแสนห้าค่ายไร่ละห้าแสนห้าโฉนดคุดแดงน้องในจอราคานี้งดต่อรองครับเพราะว่าตอนแรกเปิดค่ายไปหกแสนห้า อ่าตอนนี้ลดลงมาแล้วครับห้าแสนห้า ลดกันมาสุดๆเลยห้าแสนห้า เรามา hard sell กันเลยครับ ก็มันจะมีอีกแปลงหนึ่งที่ผมค่ายก็คือว่าอันนั้นก็ลดลงมา hard sell เหมือนกัน ช่วงนี้ลูกค้าดันราคาลงมาเพื่อลูกค้าเขาอยากค่ายครับ เขาก็ค่ายในราคาที่เขา ต้องการและรับได้นะครับผม แต่ถ้าใครสนใจโทรสอบถามศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทำคลิปที่ดีงามทุกๆแปลงนะครับผม เราก็มานำเสนอคลิป rerun อีกสักรอบคลิปแปลงนี้มารีวิวรอบซ่องครับรับซ่องครับ ในคลิปต่อไปเป็นคลิปใหม่ครับเป็นคลิปใหม่ที่ไม่เคยให้รับชมเป็นที่ทุกๆอีกสักแปลงหนึ่งนะครับเตือนไปก่อนเลยคลิปหน้า ครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม